สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ คุณผู้ชมคะมีพายุไต้ฝุ่นก่อตัวขึ้นอีกแล้วค่ะ ไต้ฝุ่นกองเรเพิ่งจะพัดผ่านไป เช้าตรู่ของวันนี้มีไต้ฝุ่นลูกใหม่ก่อตัวขึ้นอีก เป็นพายุไต้ฝุ่นหมายเลข ยี่สิบสอง ของปี มีชื่อว่าหยินซินต้องรอจนถึงช่วงที่เข้าใกล้ไต้หวันในวันพุธนี้ จึงจะทราบเส้นทางการเคลื่อนตัวที่ชัดเจน แม้จะไม่พัดเข้าไต้หวันโดยตรง แต่อิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะส่งผลให้ไทเป อีหลัน ฮวาเหลียนและไถตงมีฝนตกหนัก พยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันระบุว่าไต้ฝุ่นหยินซิ่งอาจกลายเป็นไต้ฝุ่นกำลังปานกลางสำหรับเส้นทางการเคลื่อนตัวขณะนี้ โอกาสที่จะพัดเข้าไต้หวันไม่สูงนัก และเมื่อพัดเข้าสู่น่านน้ำทางตะวันออกเฉียงใต้ของไต้หวันจะลดความเร็วลง มีโอกาสน้อยมากที่จะวกขึ้นมาทางเหนือ มีโอกาสสูงที่จะเบนไปทางทิศตะวันตกเข้าสู่ทะเลจีนใต้ แต่รัศมีของพายุจะส่งผลกระทบต่อภาคใต้ของไต้หวันในวันศุกร์นี้อย่างไรก็ตามหลังไต้ฝุ่นหยินซินพัดผ่านไป คาดว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมีไต้ฝุ่นลูกใหม่ก่อตัวขึ้นอีก มีชื่อว่าโทราจี ขนาดความรุนแรงและเส้นทางการเคลื่อนตัวจะคล้ายคลึงกับพายุไต้ฝุ่นจามี และพายุกองเร คุณผู้ชมคะพายุไต้ฝุ่นกองเรที่พัดถล่มไต้หวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้สร้างความเสียหายไม่น้อยให้แก่เขตพื้นที่ภูเขาในนครเถาหยวนและหมู่บ้านชนพื้นเมืองซือหมาคู่ซือในเมืองซินจูรวมถึงตำบลสีเป่าและลั่วเสาเมืองฮวาเหลียนเกิดเหตุดินหินถล่มลงมาทำให้ถนนเสียหายต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงเสบียงอาหารไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ถนนจงเหิงที่เชื่อมต่อกันในพื้นที่เมืองฮัวเหลียนเขตซีเป่าและเขตหลัวเซ่าทางตะวันออกได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นทำให้ถนนขาดและเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงชาวบ้าน ห้าสิบ คนติดอยู่ในพื้นที่วันที่ สาม พฤศจิกายนจึงมีการส่งความช่วยเหลือทางอากาศสองเที่ยวเพื่อลำเลียงเสบียงอาหารประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเข้าไปในพื้นที่ประสบภัย
蔬菜是没有问题，那只是那个肉类的话，就可能就会比较缺乏。
หมู่บ้านซือหมาคู่ซือบนภูเขาเจียนสือเมืองซินจูมีคน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนติดอยู่เนื่องจากถนนขาดวันที่ สาม พฤศจิกายนหน่วยปฏิบัติการภารกิจทางอากาศส่งเฮลิคอปเตอร์นำเสบียงขนส่งทางอากาศแต่เนื่องจากทัศนวิสัยไม่ดีมีหมอกในบริเวณภูเขาจึงต้องบินกลับคาดว่าวันที่ สี่ พฤศจิกายนจะบินไปส่งเสบียงอีกครั้งถนนขาดและไฟดับในพื้นที่เขตภูเขาหมู่บ้านฟู่ซิ่งนครเถาหยวนดูเหมือนว่าชนเผ่าซินซิงทั้ง สามสิบสี่ คนจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกที่ว่าการอำเภอได้ขอความช่วยเหลือฉุกเฉินและมีการใช้เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงของใช้จำเป็นมาให้โชคดีมีการเปิดใช้ถนนชั่วคราวเมื่อเย็นวันอาทิตย์จึงสามารถส่งของจำเป็นได้แล้ว
คุณผู้ชมคะพายุไต้ฝุ่นกองเรที่เพิ่งพัดผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสร้างความบอบช้ำให้แก่ไต้หวันไม่น้อยและหลังจากไต้ฝุ่นพัดผ่านไปพบวัตถุรูปทรงคล้ายจานบิน ยู เอฟ โอ ที่ชายหาดซานเซียนไถเมืองไถตงกลายเป็นที่สนใจของผู้คนทั่วไปสำนักงานเขตทัศนียภาพชายฝั่งตะวันออกเผยว่าวัตถุดังกล่าวแท้ที่จริงแล้วคืออุปกรณ์ด้านการพยากรณ์อากาศในทะเลค่ะ วัตถุสีเหลืองที่มีรูปทรงคล้ายจานบิน ยู เอฟ โอ ถูกพายุไต้ฝุ่นพัดขึ้นมาเกยตื้นที่ชายหาดซันเซียนไถเมืองไถตง ประชาชนจำนวนมากแห่ไปดูกัน จากการตรวจสอบพบว่าวัตถุดังกล่าวคืออุปกรณ์ด้านการพยากรณ์อากาศในทะเลที่กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันซื้อมาจากแคนาดาและนำไปติดตั้งในทะเลเมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแต่ช่วงที่พายุไต้ฝุ่นกองเรถล่มไต้หวันถูกคลื่นทะเลโหมกระหน่ำจนสัญญาณจากอุปกรณ์ดังกล่าวขาดหายไปและต่อมาพบว่าถูกคลื่นพัดมาเกยตื้นที่ชายหาดเมืองไถตงขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจะสามารถซ่อมแซมให้ใช้งานได้ดังเดิมหรือไม่ การใช้บันไดเลื่อนในสถานีรถไฟฟ้าของคนไต้หวันส่วนใหญ่จะเคยชินกับการยืนชิดขวาและปล่อยให้ด้านซ้ายว่างไว้สำหรับคนที่รีบเร่งใช้เดินผ่านแต่เพื่อความปลอดภัยในระยะนี้บริษัทรถไฟฟ้าไทเปได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ยืนบนบันไดเลื่อนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะอย่างไรก็ตามพบว่าคนส่วนใหญ่ยังคงเคยชินกับการยืนชิดขวาเหมือนเดิม
สถานีจงเซี่ยวฟู่ซิ่งของไทเป นอกจากติดป้ายสามารถยืนได้ทั้งฝั่งซ้ายและขวา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสถานีก็จะเตือนผู้โดยสารอีกครั้ง แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังยืนชิดขวาเหมือนเดิม
左边对，然后可是他们就要求就借过嘛，那就可能这样让来让去的就不方便。
在右边吧，因为已经习惯了。
บริษัทรถไฟฟ้าไทเปประชาสัมพันธ์ให้ยืนทั้งฝั่งซ้ายและขวาของบันไดเลื่อน โดยคำนึงถึงความปลอดภัย โดยช่วงที่มีงานเช่นงานแข่งขันเบสบอลหรืองานเคาท์ดาวน์จะให้เจ้าหน้าที่ชูป้ายเตือนนักท่องเที่ยวเพื่อช่วยเร่งระบายคนและลดความแออัด
以台北大巨蛋的球赛散场的疏运为例，我们在电扶梯旁边宣导旅客两侧站立，而现场的民众也按照人员的引导，秩序十分良好。
ในประเทศญี่ปุ่น ผู้โดยสารมักจะยืนชิดซ้ายบันไดเลื่อนของรถไฟใต้ดิน แต่เจ้าหน้าที่สถานีไม่ได้ให้คำแนะนำเป็นพิเศษว่าจะยืนอยู่ด้านใด แต่จะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้โดยสาร สื่อญี่ปุ่น เอ็น เอช เค รายงานว่า อุบัติเหตุบันไดเลื่อนหลายครั้งกรณีมีสาเหตุมาจากคนเดินหรือวิ่ง ดังนั้นจึงเริ่มประชาสัมพันธ์โปรดอย่าเดินบนบันไดเลื่อน ขณะที่บริษัทรถไฟฟ้าไทเปแถลงว่าจะประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องว่าจับราวให้แน่นยืนบันไดให้มั่นคง
หลังจากสงครามรัสเซียยูเครนเปิดฉากขึ้นจนถึงปัจจุบันล่วงเลยมาเป็นเวลาเกือบสามปีแล้วค่ะเมื่อเร็วๆนี้มีข่าวการเสียชีวิตของทหารรับจ้างสัญชาติไต้หวันนายหนึ่งชื่ออูจงตาที่ไปร่วมรบในยูเครนเสียชีวิตในสมรภูมิกลายเป็นทหารรับจ้างสัญชาติไต้หวันรายที่สองที่เสียชีวิตในสงครามรัสเซียยูเครน
นี่คือภาพถ่ายของอาตา ทหารรับจ้างสัญชาติไต้หวันที่เข้าร่วมในกองทัพยูเครน อาตาอายุ สี่สิบสี่ ปี ปลดประจำการจากกองกำลังพิเศษกองทัพบกไต้หวัน และได้เดินทางไปยูเครนเป็นครั้งที่สอง แต่เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เขาถูกสังหารโดยระเบิดในสนามรบ และกลายเป็นชาวไต้หวันคนที่สองต่อจากเจิ้งเซิงกวงวัย ยี่สิบห้า ปี
你家人会不会担心？
呃，也是支持啊，不能吧？
ต้นเดือนกรกฎาคมปีนี้อาตาให้สัมภาษณ์ว่า
哦，也是也是担心哦。那你们都会。
ครั้งแรกที่ไปยูเครนได้รับบาดเจ็บจากระเบิดที่ต้นขา หลังจากกลับประเทศเพื่อพักฟื้น เขาตัดสินใจกลับไปสนามรบอีก เท่าที่ทราบยังมีทหารรับจ้างสัญชาติไต้หวันอย่างน้อย ห้า คนอยู่ในยูเครน บาทหลวงหวงฉุนเซิงโพสต์ในเฟซบุ๊กว่าศพของอาตายังอยู่ในสนามรบ แหล่งข่าวเปิดเผยว่าอาตามีบุตรอยู่ในเกาสงสามคน อยู่ในความดูแลของพ่อแม่อาตา และจะพิจารณาความต้องการของครอบครัวอีกครั้ง เพื่อจัดอาสาสมัครไปยูเครนเพื่อรับศพคืน
一个台湾伙伴讲，在他面前被炸死，我也劝过他不要去，他们就坚持要去，他们不是去为了赚钱，就是真的想帮助那边人。
ส่วนเงินสงเคราะห์ที่ยูเครนมอบให้ทหารรับจ้างชาวต่างชาติที่เสียชีวิตจากสงครามมีประมาณ เก้าล้านสองแสนสี่หมื่น เหรียญไต้หวัน แต่มีเงื่อนไขว่าครอบครัวต้องเดินทางไปดำเนินการด้วยตัวเอง เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องจะได้รับการประสานงานและจัดการโดยกระทรวงการต่างประเทศ
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ